โครงการวิจัย การใคร่ครวญถึงประติมากรรมในฐานะวัตถุแห่งการรับรู้ การศึกษาและการสร้างสรรค์ มุ่งศึกษาทบทวนถึงประติมากรรมว่าประติมากรรมมีบทบาทอย่างไรต่อการรับรู้และอะไรคือสิ่งสำคัญที่ประติมากรรมมอบให้แก่ผู้ที่ชื่นชมมัน โครงการวิจัยนี้กำหนดกรอบแนวคิด โดยเบื้องต้น มุ่งสำรวจแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 3 ด้าน คือ ส่วนที่ 1 ภาพรวมของแนวคิดและทฤษฎีทางการรับรู้ จากปรัชญาดั้งเดิมจนถึงสุนทรียศาสตร์วิทยาศาสตร์ การศึกษาพบว่าการรับรู้ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการศึกษาและการทำความเข้าใจโลก โดยเฉพาะในสุนทรียศาสตร์วิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ใหม่ของยุคปัจจุบัน ที่เกิดจากความพยายามจะอธิบายประสบการณ์และความคิดทางสุนทรียศาสตร์ ด้วยกรอบแนวคิดและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ สำหรับการศึกษาในส่วนนี้ทำให้เห็นถึงเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ สามารถใช้อธิบายความเชื่อมโยงระหว่างโลกทางวัตถุ หรือในที่นี้คือประติมากรรม เข้ากับโลกทางจิตใจได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น นอกจากนี้การศึกษายังทำให้เข้าใจว่าการรับรู้อย่างมีสติในศิลปะ ส่งผลให้มนุษย์มีพัฒนาการทางปัญญาเพิ่มขึ้น ส่วนที่ 2 ธรรมชาติของประติมากรรม หรือกายภาพของผลงานประติมากรรม ให้การรับรู้ที่ต่างไปจากศิลปะแขนงอื่น โดยเฉพาะในด้านการรับรู้เชิงพื้นที่ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในโลก มนุษย์มอบสัมผัสของตนเองเพื่อโอบล้อมบางสิ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มนุษย์เองก็ถูกสภาพแวดล้อมโอบล้อมไว้เช่นกัน ในทางกายภาพของชิ้นงานประติมากรรม ยังให้ความเข้าใจในเรื่องของการรวมสสาร เพราะประติมากรรมเกิดจากวัสดุและเทคนิค ไม่ต่างไปจากร่างกายของมนุษย์ สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย โลก และจักรวาล ที่อยู่นอกเหนือไปจากการรับรู้ ต่างก็ดำรงตัวเองผ่านรูปแบบของการจัดเรียงสสารที่แตกต่างกันออกไป ส่วนที่ 3 คุณค่าของประสบการณ์ทางสุนทรียศาสตร์ โดยเฉพาะศิลปะในศตวรรษที่ 21 มีพัฒนาการในการเชื่อมโยงไปสู่เทคโนโลยี ทำให้ศักยภาพของศิลปะในยุคปัจจุบันสามารถนำผู้ชมไปสู่ประสบการณ์ที่ซับซ้อน และมีการออกแบบการรับรู้ที่น่าสนใจ ผู้วิจัยจึงให้ความสำคัญของการออกแบบการรับรู้ในผลงาน โดยนำเสนอผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปทรงวัตถุที่คุ้นชิน ด้วยเทคนิคและวัสดุที่เปลี่ยนแปลงไปจากการรับรู้แบบปกติ รวมไปถึงการติดตั้งผลงานที่แปลกตาที่จะมีส่วนกระตุ้นความเข้าใจของผู้ชม การสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรม ผลงานสร้างสรรค์ในโครงการนี้มีชื่อว่า วัตถุในฟากฟ้าและจักรวาล หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Celestial Bodies and the Cosmos แนวคิดของผลงาน ผู้วิจัยต้องการสื่อสารในประเด็นของความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ ประติมากรรม และการรับรู้ที่มนุษย์มีต่อสรรพสิ่งต่างๆ รูปทรงประติมากรรมสื่อผสม สามารถแบ่งออกเป็นรูปทรงใหญ่ที่เป็นภาพรวมกับรูปทรงย่อย หน่วยย่อยทำหน้าที่ประกอบร่วมกันเป็นรูปทรงใหญ่ โดยในแต่ละรูปทรงย่อยเกิดจากการประกอบสร้างจากสิ่งอื่น ให้กลายเป็นรูปทรงของวัตถุนั้นๆอีกทอดหนึ่ง ซึ่งเป็นความเชื่อมโยงที่มีต่อกันตามแนวคิดเกี่ยวกับวัสดุและการประกอบสร้างในงานประติมากรรม ในการติดตั้งมีส่วนประกอบย่อยจำนวน 25 ชิ้น ถูกแขวนเข้าด้วยกันในกรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความลาดเอียง โดยมีจุดต่ำสุดของรูปทรงอยู่สูงขึ้นมาจากพื้น 145 เซนติเมตร ความสำคัญของการติดตั้งด้วยการแขวน ช่วยกระตุ้นประสบการณ์ทางสุนทรียะ ให้ผู้ชมสามารถเดินมุด ลอดผ่าน ไปด้านใต้ของผลงาน การสร้างการรับรู้แก่ผู้ชมที่ต่างออกไปจากการรับชมผลงานที่ตั้งบนพื้นตามปกติ จากการศึกษาพบว่า ประติมากรรมมีความสำคัญต่อมนุษย์ที่แตกต่างไปจากศิลปะแบบอื่น เพราะความเป็นสามมิติทำให้ประติมากรรมสามารถเชื่อมโยงไปถึงการดำรงอยู่และการเรียนรู้โลกของมนุษย์ได้ ประติมากรรมยังเกี่ยวข้องกับวัสดุและเทคนิคที่ใช้ในการประกอบมันขึ้นมา ซึ่งประติมากรรมยังเชื่อมโลกไปกับถิ่นที่อยู่ของผู้ที่สร้างมันหรือศิลปิน หรือขยายไปสู่โลกในฐานะเป็นแหล่งวัสดุที่ศิลปินสามารถหยิบจับเอาสิ่งต่างๆ มาสร้างสรรค์ได้ ในการสร้างสรรค์ของผู้วิจัย จึงต้องการนำเสนอความเชื่อมโยงดังกล่าว ผ่านการประกอบสร้างเป็นชิ้นงานต่างๆ และนำชิ้นงานเหล่านั้นที่เป็นส่วนย่อยมาประกอบเป็นสิ่งอื่นอีกทอดหนึ่ง